ครับ นี่เป็นน้ำหมักที่แกทำ ขึ้นมาจากกล้วย แล้วก็ พอด2แล้วก็กากน้ำตาลใช่ป่ะตัวนี้ แล้วหอยเชอรี่ฝั่งนู้น
อ๋อเยอะเลย
อ๋อ นี่หอยเชอรี่
เหม็นตัวเหม็น
ใส่ทั้งเปลือกเลย นี่ครับ เริ่มขึ้นลาแล้ว ถือว่าเริ่มจะใช้ได้แล้วนะ
ใช่ได้ละ
แล้วหมักนานเท่าไหร่อ่ะหอยเชอรี่กับพวกหยวกเนี่ย
หอยเชอรี่ผมกะไม่ถูกต้องถามแฟน
<laughs> ผมกลับ
แต่ น้ำหมักกล้วยอาทิตย์เดียวผมก็ใช้ได้ละ
อ๋ออาทิตย์เดียวใช้ได้เลย แล้วก็ผสมน้ำเท่าไหร่ซีซีต่อเท่าไหร่
อัตราส่วน1:500ตามที่เขาสอน
อัตราส่วน1 ต่อ 500
ครับ ผมก็
อ๋อ
ใช้ไม่ต้องเยอะถ้าใส่เยอะบางทีมันก็เป็นพิษ
ใช่ใช่
ผักเหี่ยวได้ใส่น้อยๆมันก็
ใช่ ก็ให้ทั้งทางใบแล้วก็ราดใส่ไปในน้ำเลยใช่ป่ะ
ครับ บางครั้งผมก็ ไม่แล้วแต่ว่างเนาะ มันไม่ยากหรอก
ใช่ เห็นก้านปลูกแล้วของเราด้วยครับเมืองผักบุ้งเราครับต้นอัวครับงามครับพี่น้อง
ต้นอะไรนะผมตัว
มันอัวมันอัวมันอัวแสดงว่ามันอวบโอ้ยเนาะ มันอวบแสดงว่ามันอวบเลี้ยงทั้งหมูปลาครับ เนี่ยครับเกษตรทฤษฎีใหม่ครับบ่ต้องไปเน้นเรื่องการ ทำหน้ามากมายครับแล้วก็พุทธาไว้ครับ น้ำมีพื้นที่กี่ไร่นี่
ตรงนี้ก็น่าประมาณช่วงนี้3 ไร่ตรงนี้พื้นร่องนี้อีก3 ไร่
อ๋อเป็น6 ไร่6 ไร่ก็มีพื้นที่สร้างไอ้ไว้ทำบ้านเนาะ ทำบ้านหนึ่งที่แล้วก็ ขุดสระกี่ที่นี่ อ๋อที่เดียว หน้าแล้งแกก็จะสูบน้ำจากนี่ครับมาใส่ผักบุ้งผักบุ้งนี่ไม่ต้องน้ำสูงก็ได้ใช่ป่ะแค่ให้มีน้ำ
แค่จะตุ่ม
อ๋อแค่ตาตุ่มก็ได้ใช่ไหม
กำลังสวยเลย เก็บง่ายด้วย
จะสวยเลยเก็บง่าย
น้ำเยอะหลายก็ไม่ดี
ปัญหาก็คือเราต้องเก็บหอยเชอรี่ออกให้หมดนะ
หอยเชอรี่เป็นอุปสรรคสำคัญ
อุปสรรคสำคัญของผักบุ้งเลยครับหอยเชอรี่แล้วก็หญ้าเนาะ วัชพืชเนาะเราก็ต้องให้มันสะอาด
ส่วนใหญ่ถ้ามีน้ำแล้วก็ไม่มีหญ้าเกิดหรอกครับมันจะ มีแต่ผักบุ้งล้วนๆนะ ให้เขาโรตารี่ปั่นดีๆปุ๊บทีแรกมันก็โอเคแล้ว
โรตารี่ปั่นครั้งแรกเลยอะปั่น การปลูกใส่ตมใส่โคลนดีกว่าใช่ไหมแล้วค่อยเอาน้ำใส่
ใช่
วิธีการปลูกของคุณน้าแกนะครับแกจะปั่นโคลน
อาทิตย์
ปั่นโรตารี่ให้ละเอียดให้ดินละเอียดแล้วก็ปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะครับ
3 เมตร
ระยะห่าง3 เมตร3 คูณ 3เนาะ เพราะว่าเวลาผักบุ้งมันคลานตัวออกไปแล้วก็เราจะได้เก็บง่ายใช่ป่ะ
ใช่ครับ เกิน3 เมตรก็ได้
เกิน3ก็แล้วแต่นะแต่ว่าอย่าต่ำกว่า3 เมตร
ถ้าแคบไปมันเดี๋ยวมันจะ เดินยากทีนี้เดี๋ยวก็เก็บยากแล้วพอแล้วมันกอมันถึงกัน
ครับเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูอีกรอบครับผม ในนี้ก็ปล่อยปลาด้วยไหมนี่
ยังไม่ทันปล่อย
โอ้ถ้าปล่อยเดี๋ยวกินยอดผักบุ้งหมดอีก <laughs> ดูครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดู ดูน้ำครับ น้ำอยู่ประมาณนี้เอง เนี่ย สวยครับ นี่ผักบุ้งแกครับนี่ระยะห่าง ใส่ประมาณ3ต้น สวยงามครับฝั่งนู้นแกก็ปลูกกล้วย ฝั่งนี้ก็ปลูกผักครับที่เห็นสแลนดำๆนี่แกก็จะปลูกผักเกี่ยวพวกผักชี ผักบุ้งจีนครับผักบุ้งที่ไม่ต้องแช่น้ำแบบนี้เหมือนผักบุ้งแก้ว ดูลำต้นนะครับลำต้นของผักบุ้งเนี่ยแกบอกว่า ยอด วันนี้สั้นแค่นี้พรุ่งนี้ก็สามารถตัดได้แล้วเพราะว่ามันก็จะยาวออกมาอีกคืบหนึ่ง คืนหนึ่งจะสามารถความยาวของผักบุ้งจะยาวออกมาได้ เพิ่มอีก เขาจะไม่ตัดสั้นๆนะครับ เนี่ยอย่างยอดนี้ก็ น่าจะตัดได้แล้วเพราะว่ายอดลำยอดสูงแล้ว แต่ แกบอกว่าตลาดแถวช่องจอมเราตอนนี้ก็รับไม่อั้นครับ เพราะว่าผมก็ไปคุยกับเจ๊พรมาเขาสามารถรับได้วันละ50ถุง50ถุงถ้าเขาซื้อถุงละ90 บาท ก็คำนวณเป็นเงินดูนะครับ 95 45วันละ 4,500 สบายสบาย เฉพาะนานี้แกบอกว่าแกสามารถเก็บได้วันละ8ถุงนะครับเนี่ยถ้าอายุมัน ถ้าผักบุ้งมันแตกกอเนี่ยครับผักบุ้ง1 เดือน หลังจากปลูกที่ผมให้ดูตามที่วิธีการปลูกแกครั้งแรก แค่อาทิตย์เดียวผักบุ้งก็เริ่มคานเครือแล้ว น่าสนใจครับน่าสนใจ ปุ๋ยก็1688กับปุ๋ยขี้วัว ตะลิงแกก็จะปลูกตะไคร้ครับตะไคร้ก็สร้างรายได้เดี๋ยวดีเหมือนกัน เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแกก็เก็บได้แล้ว แตงกวาก็เริ่มเป็นลูก ไล่ไปเรื่อยครับ กับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง บางเทื่อก็ใส่ภาษาไทยแนวภาษาลาวแนว ตรงนี้แกก็เลี้ยงปลากระชัง โอเคครับผม สำหรับทริปนี้ก็ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับ หมูป่าหลังจากช่วงนั้นผักบุ้งมันเยอะแยะก็เก็บให้หมูป่ากินบ้าง นี่แกขายครับขายลูกมัน ตัวละ800สนใจก็ทักแชทมาหาผมได้ครับอยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลบ้านไม่ห่างกันครับอยู่ห่าง กันประมาณ3 กิโลเมตรเอง ผมก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆเหมือนกันครับผมก็ชอบชื่นชอบในวิถีเกษตร โอเคครับผมสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ